นามัสเต สวัสดีค่ะ อยู่กับ Shanti Bo Yoga นะคะ ในวันนี้โบมีท่ายืดเหยียดที่เป็นท่ายืนทั้งหมดเลยค่ะ มาฝากกัน ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ได้ยืดเหยียดทุกส่วนของร่างกาย รวมไปถึงบริหารข้อต่อในส่วนต่างๆด้วยนะคะ ท่ายืดเหยียดในวันนี้นะคะ จะเป็นท่ายืน เราสามารถทำโดยที่ไม่ใช้เสื่อก็ได้ค่ะ ที่ทำเซตนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าบางคนไปเที่ยวนะคะ อยู่นอกสถานที่แล้วก็อาจจะไม่ได้พกเสื่อไป แต่รู้สึกว่าเมื่อยแล้วก็อยากจะมายืดเหยียดร่างกายนะคะ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ไปได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกด้วยกันได้เลยนะคะ เริ่มจากยืนให้มั่นคงนะคะ แยกเท้าออกจากกันนะคะ กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย ปลายเท้าของเราจะชี้ไปที่มุมเสื่อนะคะ กระจายน้ำหนักให้เต็มฝ่าเท้า ยืดหลังตรงค่ะ เขม่าท้องแล้วก็เก็บก้นเล็กน้อย ไม่ยืนแอ่นหลังล่างแบบนี้นะคะ เราจะเขม่าหน้าท้อง แล้วก็เก็บก้นเข้ามานะคะ ผลักสะโพกไปด้านหน้าแบบนี้ก็จะทำให้กระดูกสันหลังของเราตรงค่ะ เดี๋ยวเรามาปรับลมหายใจกันนะคะ ให้เราหายใจเข้าลึก ให้ปอดของเราขยาย หายใจออก เอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ไม่ดีออกไปนะคะ ประมาณ ห้า ลมหายใจในจังหวะของตัวเองได้เลยค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ใครที่ยังรู้สึกอึดอัดนะคะ เราหายใจออกทางปากได้ค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ใครจะหลับตาลงก็ได้นะคะ หายใจเข้า หยุดคิดเรื่องอื่น กลับมาโฟกัสที่ตัวเองและลมหายใจของเราค่ะ อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ หายใจเข้า หายใจออก เริ่มท่าแรกนะคะ ให้เราวาดแขนออกทางด้านข้างค่ะ ยืดแขนส่งตรงขึ้นที่เพดานเลยนะคะ ประสานมือ ยืด ผลักฝ่ามือขึ้นค่ะ ที่เพดาน ที่ท้องฟ้า นำสายตาของเรานะคะ ไปมองตาม นิ้วมือของเราเลย ใครสามารถผลักไหล่ไปหลังใบหูได้ทำเลยนะคะ อยู่ในท่าหายใจเข้าลึกออกยาว สาม สอง หนึ่ง คลายปลดมือออกค่ะ ทำสามครั้งนะคะ หายใจเข้า วาดแขนขึ้น ประสานมือผลักฝ่ามือค่ะ ยืดเหยียดกระดูกสันหลัง หัวไหล่ แขน และนิ้วมือของเรา คลายค่ะ รอบสุดท้ายหายใจเข้า ประสานมือผลักฝ่ามือ ยืดหลัง ไหล่ แขน ฝ่ามือของเรา นิ้วมือของเรา สาม สอง หนึ่ง คลาย จากนั้นนะคะ เราจะวาดแขนขึ้น วาดแขนลงพนมมือค่ะ สามรอบหายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกพนมมือ หายใจเข้ารอบที่สาม หายใจออกพนมมือกลางหน้าอกค่ะ จากนั้นหายใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น เอามือขวามาจับข้อมือซ้ายนะคะ ยืดหลังตรง หายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ ค่อยๆเอียงตัวไปทางขวา ยืดไหล่ ยืดสีข้างทางด้านซ้าย ค่อยๆเปิดอกขึ้นนะคะ เหลียวหน้ามองที่เพดานค่ะ สาม สอง หนึ่ง คลายกลับมาตรงกลาง วาดแขนลง หายใจเข้าวาดแขนขึ้น เปลี่ยนข้างค่ะ เอามือซ้ายจับข้อมือขวาแล้วค่อยๆ ผลักสะโพกผลักสีข้างนะคะ เอียงตัวไปทางซ้าย ตึงที่หัวไหล่ ตึงแขนนะคะ ตึงสีข้าง เปิดอกขึ้นด้านบน สาม สอง หนึ่ง คลายกลับมาตรงกลาง วาดแขนลงค่ะ จากนั้นใช้มือขวาเท้าสะเอวนะคะ มือซ้ายวาดขึ้นไป ท้องแขนพยายามแนบข้างใบหูนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ผลักสะโพกไปซ้าย เอี้ยวตัวไปทางขวาค่ะ ยืดไปเยอะๆนะคะ แล้วค่อยๆเปิดอกขึ้นด้านบน ค้างไว้ค่ะ แขนพยายามให้อยู่ข้างใบหู มือนะคะ เรารวบชิดติดกัน พุ่งตรงไปทางขวา สาม สอง หนึ่ง คลายกลับมาตรงกลาง เปลี่ยนข้างค่ะ มือซ้ายเท้าสะเอว วาดมือขวาขึ้นด้านบน หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆผลักสะโพก ไปทางขวา มือขวาพุ่งตรงไปทางซ้าย มือซ้ายช่วยผลักเอวนะคะ ให้ไปทางด้านข้าง ยืดสีข้าง ขึ้นมาถึงหัวไหล่และแขนของเรา สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ กลับมาตรงกลาง เวลาที่ทำท่าอย่ากลั้นหายใจนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะมาหมุนเอวของเราไปทางซ้ายและขวาสิบทีนะคะ ซ้ายก่อนไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม วัดกว้างๆนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมุนกลับค่ะ สิบ ลึกๆค่ะ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง เก่งมากค่ะ ค่ะ เราจะมาวาดแขนไปด้านหลังเป็นวงกลมใหญ่ๆเลยนะคะ สิบที แล้วก็วาดแขนกลับมาอีกสิบที เป็นการบริหารข้อต่อหัวไหล่ของเราค่ะ อย่าลืมนะคะ ไม่แอนหลังล่างนะ พร้อมแล้วไปค่ะ หนึ่ สอง สาม หายใจตลอดเวลา สี่ ห้า ล็อกหน้าท้องไว้นะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ หมุนกลับค่ะ สิบ กรุบกรุบเลย เก้า แปด เจ็ด หก ไปช้าๆนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เก่งมากค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเก็บเท้าเข้ามาตรงกลางนะคะ ให้ชิดติดกันเลย เราจะมาหมุนข้อสะโพกของเรากัน ถ่ายน้ำหนักไปทางขาซ้ายก่อน ยกขาขวาขึ้นมา แล้วก็วาดออกไปทางข้างๆแบบนี้ ปึ๊บ สิบทีนะคะ ใครจะหมุนอย่างต่อเนื่องแบบนี้เลยก็ได้ หรือถ้าเกิดใครไม่ไหวจริงๆนะคะ พักขาไว้ทีละวงกลมทีละรอบก็ได้ หรือถ้าเกิดใครนะคะ รู้สึกไม่มั่นคง เราจะเอามือข้างหนึ่งไปจับกับผนังหรือว่าตู้ของเราก็ได้ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ถ่ายน้ำหนักมาทางขาขวา ยกขาซ้ายขึ้น หมุนออกค่ะ หนึ่ง สอง หมุนกว้างๆนะคะ สาม เกร็งหน้าท้องไว้ สี่ ห้า หก เจ็ด ใครไม่ไหวพักก่อนนะนะคะ แปด เก้า สิบ หมุนออกแล้วก็ต้องหมุนเข้าค่ะ ค่อยๆนะคะ ยกขาขึ้นมาก่อน แล้วก็หมุนย้อนค่ะ กวาดออกไปแบบนี้ปึ๊บ เป็นวงกลมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ขาซ้ายแข็งแรง สิบ เก่งมากค่ะ อ่ะ สลับขาขึ้นลงแบบนี้ก่อนได้นะคะ แก้เมื่อย <laughs> โอเค เปลี่ยนข้างค่ะ ถ่ายน้ำหนักมาทางขาขวานะคะ ยกขาซ้ายขึ้นมา เมื่อกี้วาดออกนะคะ เราก็เข้าบ้าง ฮึ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นนะคะ กางขาออกอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ให้กว้างๆเลยนะคะ ประมาณสองช่วงหัวไหล่ของเรา กางแขนออกข้างๆลำตัว เดี๋ยวเราจะแตะสลับนะคะ ไปทางขวาก่อน แล้วก็ตามด้วยทางซ้ายทั้งหมด ห้ารอบหรือว่าสิบครั้งค่ะ ไปค่ะ ซ้าย ขวา หนึ่ง ซ้าย ขวา สอง ซ้าย ขวา สาม ซ้าย ขวา สี่ ซ้ายค่ะ ขวา ห้า ขึ้นมา เก่งมากค่ะ จากนั้นค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นจากข้างๆลำตัว พนมมือเหนือศีรษะ เปลี่ยนเป็นประสานมือผลักฝ่ามือขึ้นค่ะ ยืดแขน ยืดไหล่ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆโน้มลำตัวไปด้านหน้านะคะ พับจากข้อต่อสะโพก ใครที่ตึงขามากๆเรางอเข่าแบบนี้ได้นะคะ ค่อยๆยืดลำตัวไป ยืดไปค่ะ ยืดไป แล้วค้างไว้ตรงกลางนะคะ ค้างไว้แขนอยู่ข้างๆใบหูตลอดเวลานะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆลดมือลงที่พื้นหรือว่าเสื่อของเรา เอามือขวานะคะ มาวางด้านหน้าตรงกลางระหว่างเท้าทั้งสองข้าง จากนั้นค่ะ หายใจเข้าวาดแขนซ้ายขึ้นด้านบน แล้วค่อยๆบิดเอวนะคะ บิดอกเปิดอกขึ้นด้านบน แขนส่งไปด้านหลังไกลค่ะ หน้ามองไปทางด้านบนเลยนะ ค้างไว้
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ค่อยๆก้มหน้าลง เอามือซ้ายมาวางแทนมือขวา ปึ๊บ หายใจเข้าค่ะ เปิดแขนขวาขึ้นด้านบนเลย ผลักไปให้สุดไปด้านหลังเลยนะคะ บิดเอว เปิดอก เปิดไหล่ค่ะ ค้างไว้ หายใจลึก เข้าออกนะคะ ตลอดเวลา
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ค่อยๆก้มหน้าลงก่อน ตามมาด้วยมือขวาค่ะ ทีนี้วางสองมือให้เต็มนะคะ ในระดับเดียวกับหัวไหล่นะ ตรงนี้ใครที่ยังขาตึงอยู่นะคะ ให้ลองย่อยืดแบบนี้ อึ๊บ นี่นะคะ ย่อ แล้วก็ยืดขาให้ตึง กระเถิบถอยหลังไปอีกนิดให้ใกล้กับฝ่าเท้าได้ไหมคะ อ่า ค่อยๆยืด หลังของเราตรงตลอดนะคะ หน้ามองไป ด้านหน้าแบบนี้นะ อ่ะ สิบ เก้า แปด ยืดหลังตรงๆ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ประสานมือ ผลักฝ่ามือไปด้านหน้านะคะ แขนอยู่ข้างใบหู เราจะยกตัวขึ้นมานะคะ ใครไม่ไหวขาตึงมากให้งอหัวเข่าช่วยได้นะ หายใจเข้าค่อยๆ เขม่าท้อง แล้วยกตัวขึ้นมาเป็นเส้นตรงแบบนี้ พอถึงตรงกลางแล้วยืดตัวขึ้นสูงๆ ปลดมือออกคลายค่ะ ต่อไปนะคะ หายใจเข้าค่ะ วาดแขนขึ้น พนมมือเหนือศีรษะ หายใจออก ลดมือลงกลางหน้าอกพร้อมๆกับ งอเข่านะคะ ลง หัวเข่าชี้ออกไปทางด้านข้างเลยนะ หายใจเข้า ห้ารอบค่ะ ยืดขาตรง วาดแขนขึ้น พนมมือเหนือศีรษะ หายใจออก ลดมือลง พร้อมๆกับงอหัวเข่า แยกออกไปทางด้านข้าง ใครที่ลดลงได้เยอะๆทำได้เลยนะคะ ห้ารอบ รอบที่สาม หายใจเข้า วาดแขนขึ้น หายใจออกค่ะ ลดมือลงพนมกลางหน้าอก งอเข่าเยอะๆ หายใจเข้าวาดแขนขึ้น พนมมือเหนือศีรษะ หายใจออกค่ะ งอเข่าเหมือนเราทำสควอตนะคะ เข่าไม่เลยปลายนิ้วของเรานะคะ รอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออก พนมมือกลางหน้าอกพร้อมๆกับงอเข่าแล้วค้างไว้ค่ะ กระจายน้ำหนักให้เต็มฝ่าเท้านะคะ ก้นพยายาม ลดลงไปนะคะ ใครสามารถทำให้ขนานไปกับ เส้นของสะโพกได้ให้ทำได้เลยนะคะ ใครไม่ไหวจริงๆนะคะ สามารถทำกับกำแพงที่บ้านของเราได้แบบนี้นะ ค่อยๆลดลงไปนะคะ แล้วปรับหลังให้ตรงค่ะ ค้างไว้นะคะ หลังยืดหลังตรงๆนะคะ ห้า สี่ สาม อีกนิดเดียว สอง หนึ่ง หายใจเข้า ยืดขาตรงวาดแขนขึ้น พนมมือเหนือศีรษะ หายใจออก ลดมือพนมกลางหน้าอก ทีนี้งอเข่าอีกครั้งหนึ่ง สไลด์มือนะคะ จากหน้าตักไปจับเหนือที่หัวเข่านะคะ เขมวหน้าท้องยืดหลังตรง หายใจเข้า หายใจออกค่ะ บิดไปทางซ้ายนะคะ งอข้อศอกซ้ายนะคะ ลดไหล่ขวาลงมา เอี้ยวตัวมองด้านหลัง ยืดบริเวณเส้นด้านในของขาขวานะ หายใจเข้าลึกออกยาว สาม สอง ใครไม่ไหวพักได้นะคะ หนึ่ง คลายค่ะ หันหน้ากลับมานะคะ ยืดขาเลื่อนมือขึ้น หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกลดมือพนมกลางหน้าอกก่อน ค่อยๆงอเข่า สไลด์มือไป ตามหน้าตักไปจนถึงหัวเข่านะคะ หายใจเข้าอีกทีหนึ่ง หายใจออกบิดไปทางขวาค่ะ ลดไหล่ซ้ายลงมาเยอะๆ บิดไหล่นะคะ บิดเอว หันหน้าไปมองด้านหลังไกล สายตามองไปทางขวาให้สุดค่ะ เขมวหน้าท้องยืดหลังตรง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าค่ะ กลับมาตรงกลางยืดขาขึ้น วัดแขนขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกพนมมือกลางหน้าอกเก่งมากเลย โอ้โห เรียกได้ว่าสร้างความแข็งแรงให้กับต้นขา แล้วก็เป็นการยืดเส้นด้านในได้ดีมากๆเลย เดี๋ยวเรามาคลายกันต่อเลยนะคะ ให้เราเก็บขาเข้ามาคู่กันนะคะ ตรงนี้นะคะ ใครที่ทรงตัวไม่เก่งนะคะ หาที่จับไว้ได้เลยนะ เพราะว่าเราจะมายืดนะคะ ต้นขาด้านหน้าที่เราได้ใช้กันไปเมื่อกี้ ด้านขวากันก็ได้ค่ะ จับหลังเท้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ดึงยืดนะคะ พยายามให้ส้นเท้าเนี่ยมาติดที่ก้น เก็บหัวเข่าเข้าด้วยกันค่ะ ยืดหลังตรง ยืดหน้าขาเยอะๆนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ ค่อยๆวางขาลงค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ขาซ้ายบ้าง จับหลังเท้าไว้แบบนี้นะคะ กระจายน้ำหนักให้เต็มเท้าขวาเลย แล้วก็เอาส้นเท้าให้ชิดติดกับก้นนะคะ เก็บเข่าเข้ามาใกล้ๆกันเนาะ หรือหาตำแหน่งที่เรารู้สึกว่าเราได้ยืดต้นขาขวานะคะ ยืดหลังตรงๆ หายใจเข้าลึกออกยาว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ เก่งมาก สลัดขาย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ สลัดมือ เป็นการผ่อนคลายข้อต่อส่วนต่างๆของร่างกายเนาะ โอเค ส่วนสุดท้าย ข้อต่อสุดท้ายที่เราจะมายืดกันนะคะ ก็คือข้อต่อของบริเวณลำคอของเรานั่นเอง ให้เรายืนกางขาเท่ากับหัวไหล่สบายๆนะคะ หายใจเข้าเงยหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกก้มหน้าลง สามรอบนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เงยหน้ากลับมาตรงกลาง เอียงไปทางขวา หายใจเข้า หายใจออก เอียงไปทางซ้าย กลับมาตรงกลางอีกทีหนึ่งเอียงไปทางขวา กลับมาตรงกลาง เอียงไปทางซ้าย กลับมาตรงกลางค่ะ เอามือมาประสานกันไว้หลังท้ายทอยหายใจเข้า เปิดอกยืดอกขึ้น หายใจออกก้มหน้ากดคางชิดอกใช้มือช่วยกดนะคะ ให้ศีรษะลงมา ลึกๆ ข้อศอกเข้ามาใกล้ๆกันค่ะ ค้างไว้หายใจเข้าลึกออกยาว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ ค่อยๆปลดมือออกนะคะ วาดแขนขึ้นข้างๆลำตัว หายใจเข้า หายใจออกวาดแขนลง หายใจเข้ารอบที่สอง หายใจออก รอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้น พนมมือเหนือศีรษะ หายใจออกลดมือลงพนมกลางหน้าอก นามัสเต ขอบคุณค่ะ ยืนยืดยืดแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ใครมีอาการบาดเจ็บตรงไหน หรือว่าไม่เข้าใจท่าฝึกตรงไหน สามารถคอมเมนต์หรือว่า inbox เข้ามาคุยกันได้ตลอดเลยค่ะ โบก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุข แล้วก็ได้รับประโยชน์จากการฝึกโยคะง่ายๆทุกๆวันเลยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก เพื่อมาฝึกโยคะด้วยกัน แล้วก็มีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ นามัสเต สวัสดีค่ะ